สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้วตอนนี้ครับเราอยู่ในช่วงของ2ล้อรีวิว วันนี้พี่ตีมี KAWASAKI Z900 คันนี้เป็นตัว ธรรมดา เป็นตัว standard นะครับ รถคันนี้มาในปี 2019 ของแต่งจัดเต็มนะครับ เลขไมล์นะครับ วิ่งมาไม่เยอะนะฮะ แต่ที่สำคัญของแต่งจัดเต็มแน่นอน ใครอยากทราบว่าคันนี้จะแต่งอะไรบ้างนะครับ แล้วสวยแค่ไหนมาชมเลยครับ มา นี่ครับ คันนี้ครับเลขไมล์วิ่งมานะครับอยู่ที่ 25,956 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นเลขไมล์แท้นะครับ เลขไมล์เดิมกุญแจครบ 2 ดอกนะครับกระสบัดนะครับจาก Hyper Pro RSC นะฮะ เห็นไหมครับ เป็นของแท้นะฮะ นี่มีชุดอุปกรณ์ต่างๆ นี่ครับแฮนด์แต่งนะครับ ประกับไฟฟ้าเดิม ตัวสื่อไม่มีเรือนรางนะครับ ปลอกแฮนด์แต่งจากโดมิโนแล้วก็กระจกไปแฮนด์แต่งทรง CRG มือคลัตช์เดิมครับ ไม่คดไม่งอ มือเบรกเช่นเดียวกันนะครับ ไม่คดไม่งอนะครับคันนี้มาพร้อมกับปุกน้ำมันเบรกแต่งด้านบนมาให้ด้วยนะครับ จากริโซมานะฮะประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้มีไฟวัดโวลต์แบตเตอรี่มาให้ด้วยนะครับนี่ครับชุดครอบถังนะครับ เป็นคาร์บอนแท้นะครับ แบบเต็มใบแบบนี้เลย ฝาถังน้ำมันเดิมสวยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่เบาะนั่งเดิมสวยครับ อันนี้มีปาดเบาะมานิดหน่อยไม่เยอะนะครับ แล้วก็นี่ครับมาถึงตัวเบาะซ้อนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีขาดไม่มีรูนะฮะคันนี้ ด้านหน้าครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านหน้านะครับ คู่หน้าแต่งเป็นแบบ LED นะครับ โคมไฟหน้าเดิมสวยครับ ไม่มีรอยหินเห็นไหมฮะ กระบอกโช้คด้านหน้าครับอโนไดซ์สีทองนะครับ สวยงามนะครับ ไม่มีบุบไม่มีแทกด้านข้างนะฮะ บังโคลนหน้าเดิมครับ ไม่มีแตกร้าว ยางหน้าหลังนะครับ เบิกใหม่นะครับจาก Pirelli Diablo Super Corsa นะครับ เป็นตัวสายฟ้าตัวท็อปสุด ล้อหน้าหลังครับต้องบอกว่านี่ครับพ่นสีแดงนะครับ สวยงามไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับ แล้วก็จานเบรกด้านหน้าครับ ก็เป็นแค่รอยจริงๆนะครับ มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยกระบอกโช้คล่างด้านหน้านะครับต้องบอกว่าพ่นสีเงินนะครับ ให้ออกมาในสไตล์แบบโอลินนะฮะ แล้วก็นะครับคาลิปเปอร์ด้านหน้าเดิมๆไม่มีรอยล้มรอยสไลด์คันนี้ครับมาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งนะครับจาก Monster นะฮะแล้วก็คอท่อด้านหน้าสวยครับ แห้งๆใสๆแบบนี้เลยนะครับ หน้าเครื่องนะครับแห้งๆเดิมๆไม่มีรั่วซึมนะครับฝาวาล์วเดิมครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวเช่นเดียวกันนะครับคันนี้มาพร้อมกับ crash bar ด้านข้างแต่งจาก K2 แข้งเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้อมแปะนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียว พักเท้าฝั่งขวาครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่มีคดไม่มีงอนะฮะคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก N-Spec เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกัน นี่ รอบเดินเบานิ่งนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์ครับนิ่งๆ นี่สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มรอยกระแทกด้านข้างเลยนะฮะก็จานเบรกด้านหลังเต็มๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะขอบล้อหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกัน นะครับยางหลังนะครับจาก Pirelli Diablo Super Corsa นะครับเบิกใหม่สภาพประมาณสัก 90% บันท้ายเดิมสวยครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้นะครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอน โซ่เตอร์เดิมๆนะครับติดรถมาจากศูนย์แบบนี้เลยนะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มรอยกระแทกด้านข้างนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับคันนี้มาพร้อมกับตีนเป็ดด้านล่างนะครับสีทองนี่นะฮะพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักรวมถึงคันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอนะครับตัว crash bar ฝั่งซ้ายไม่มีรอยนะครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายก็ไม่มีรอยเช่นเดียวกันหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมา แห้งๆใสๆนะครับสีเครื่องเดิมนะครับไม่มีเก็บงานไม่มีรั่วซึมกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยนะครับแล้วก็จานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับสัมผัสกับด้านขวาเลยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยนะฮะ เอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Z900 Standard คันนี้บอกเลยว่าของแต่งจัดเต็มแบบนี้ใครหาอยู่ต้องรีบมาจับจองนะฮะเรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นแล้วเจอกันที่ร้านครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ